ครับวันนี้มาดูนะครับพามาดูต่อนะ เฝ้าดูวิถีชีวิตมันครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันต่อ กำลังสร้างรังกำลังรังใหญ่มาก มันช่วยกันครับ ช่วยกันนะครับปิดรังหารังช่วงเนี้ย โอ้นะครับ ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะครับเนี่ย อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ติดพื้นดินด้วย นะโชคดีที่เราเจอก่อนนะ นี่ถ้าเราเผลอนะแถวนี้นะครับมันเห็ดมันจะออกเยอะ นะเราก็จะเดินเข้ามาหาบ่อย นะแต่เพิ่นนะครับตรงนี้มายืนดูเรามองไปแล้วไปเจอครับ นี่แต่ตัวต่อพวกนี้ไม่ใช่ต่อใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวต่อรุ่นนึงเลยนะครับต่อหลวง ต่ออะไรนะที่ตัวใหญ่นะครับ อันตรายเหมือนกัน นะครับเนี่ย โอ้โหมันกำลังขนอาหารเข้ารังครับ เนี่ย เมื่อกี้มันเดินมันบินสวัสดเสวียนผ่านหูไปหลายตัวนะ <laughs> นี่แหละครับธรรมชาติบ้านเรา นะครับธรรมชาติบ้านเราก็อย่างนี้นะครับ เนี่ย เมื่อกี้นี่บินสวัสดเสวียนนะผ่านหูเราไปเนี่ย 2-3 ตัวเลยเนี่ยก็เสียวเหมือนกันนะ เนี่ยไปอีกละ <laughs> นะครับตัวต่อนะ ครับเราก็จะ ดูแลมันอยู่แถวนี้แหละครับก่อนนะครับ หวังว่าคงจะไม่มี ใครมาเอาไปก่อนนะครับ น่าตัวต่อ อาหารหายากเลยนะเนี่ยนะครับราคาแพงด้วย นะครับลูกต่อเนี่ย เวลาเขาจะเอานี่ตัวนี้ก็จะเอายากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ติด โคน ก็ไผ่นะ เขาจะเอาเนี่ยเขาก็จะใช้ไฟนะ ตรงนี้คงลำบากนะ เพราะถ้าจุดไฟนี่มีโอกาสไฟไหม้บ้านเลยนะ แต่ว่าพวกที่เขา นั่นนะเขามีวิธีการเอานะ ครับเนี่ยวิ่งสวัดเสวียนอยู่เนี่ยบินสวัดเสวียนผ่าน หูผ่านตาเราอยู่เนี่ยนะครับ ครับ แต่ตัวพวกนี้ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กหน่อยที่แปลกเหมือนกันทำไมมันตัวเล็ก นะปกติมันจะตัวใหญ่นะ ครับตัวนี้ตัวเล็ก สีดำ แปลกว่ะ ต่อเนี้ยนะครับทำไมตัวเล็ก เข้าเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆเลย ตัวเล็กว่ะ เราจะถ่ายรูปไปด้วย ถ่ายภาพนิ่งไปด้วย ต่อครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทุกวันครับ แค่นี้แหละครับวันนี้